ครับทุกคนมาดูการเปลี่ยนหลอดนะครับ หลอดเดิมมันไม่สว่างนะครับ อันนี้จะเป็นหลอดใหม่นะครับ เป็นหลอด LED projector หลังจากถอดบาร์มันออกมาแล้ว เราก็มาถอดยางกันน้ำถอดคลิปล็อกหลอดออกนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากถอดกิ๊บล็อกออกแล้วเราก็มาถอดหมวกหลอดนะครับเขาเรียกหมวกหลอดไฟเดิมนะครับ ถอดออก อันบางปกติแล้วมันจะเป็น เกลียวนะครับ เขาใช้น็อตตัวเล็กๆยึดไว้นะครับ แต่ไอตัวที่ผมกำลังทำอยู่นี่เหมือนน็อตมันหายเขาก็เลยใช้วิธีพับ หมวกหลอดนะครับ มันทำได้นะครับ นี่กระทุ้งออก มันก็จะหลุดเข้าไปข้างในแล้วก็พยายามเอาออก จับขามันไว้แล้วก็พับ ปีกให้มันเล็กที่สุด ทำตัวให้มันเล็กที่สุดนะครับ พับไปเรื่อยๆค่อยๆดึงออก มันจะฝืนนิดนึงแต่ดึงออกได้นะครับทำได้ ค่อยๆทำ ค่อยๆดึงนะครับ อย่าให้ภายในมันลายนี่ครับ พอถอดออกมาแล้วเราก็ใส่ หลอด LED เราของเราเข้าไปเลย นะครับ ใส่ได้กับรถทุก ยี่ห้อนะครับ รถยนต์นะครับ ใส่ได้ ปรึกษาได้นะครับ ใครใส่ไม่เป็นยังไง ใครที่มีความรู้เรื่องช่างนิดนึงนี่ใส่ได้นะครับ อันนี้คือขันพัดลมมันออกก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราประกอบยางกันน้ำมันจะได้ประกอบได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่หลอดเดิมเข้าไปให้ลงกับล็อก ตัวเดิมนะครับ มันจะลงล็อกตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยกิ๊บ กิ๊บล็อกหลอด จากนั้นก็ใส่ยางกันน้ำ พอใส่ยางกันน้ำเข้าไปแล้วก็ประกอบพัดลมระบายความร้อนของตัวหลอดไฟนะครับ ค่อยๆหมุนด้วยมือเปล่าเข้าไปนะครับ ค่อยๆหมุน กดสายกดยางลง เพราะว่าเวลาเราหมุนลงมันจะหนีบๆนิดนึงครับ ต้องค่อยๆประกอบ ค่อยๆหมุนไป เวลาประกอบเข้ากับตัวรถ เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าพัดลมมันหมุนไหม ถ้ามันไม่หมุนเราพยายามหมุน พัดลมมันเข้าไปอีก พัดลมระบายความร้อนต้องระบายความร้อนนะครับ เวลาเปิดใช้งานไฟหน้านะครับ อันนี้ประกอบไฟหน้าเข้าไปแล้วนะครับ มาดูจะเป็นทรงไหนนะครับ ตาจะแดงก่ำ เหมือนเหยี่ยวแบบนี้นะครับ ตาแดง หลังจากนั้นก็เอากระจังหน้ามาใส่ได้เลย เทสระบบไฟ โอเค ติดทุกหลอด ทุกดวง ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ ข้างบนเป็นหลอดโปรเจคเตอร์แสงสีขาวนะครับ ข้างล่างยังไม่ได้เปลี่ยนแสงสีส้ม โอเคครับ